วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูแปลงไฮไลท์ราคาสุดพิเศษนะครับสามแปลงสามสไตล์นะครับสามโครงการของมณีดินของเราครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับทำเลวิวเขาทำเลใกล้ทางหลวงทำเลติดถนนลาดยางนะครับบอกเลยนะครับไม่ว่าจะทำเลไหนๆนะครับบอกเลยว่าผมคัดมาเป็นไฮไลท์พิเศษให้สำหรับคุณผู้ชมเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับอยู่กับผมปอนมณีดินนะครับบอกเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการมณีดินนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรไฟลุกนะครับจำกัดเพียงแค่สามแปลงสามโครงการนี้เท่านั้นครับผม นอกจากราคาพิเศษนะครับโปรไฟลุกแล้วนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่นัดชมนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกพฤศจิกายนนี้นะครับ ทางโครงการนะครับมอบเซตของแถมแบบจุใจกันไปเลยนะครับมีสามเซตนะครับสามแบบนะครับแต่ละแปลงนะครับจะได้เซตของแถมเนี่ยจุใจไปอย่างละหนึ่งเซตเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการที่ห้าสิบสี่ของมณีดินนะครับผมอยู่นะครับตำแหน่งแปลงนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับสองไร่สองงานห้าสิบตารางวาด้วยกันนะครับบริเวณที่ผมยืนตรงนี้นะในพื้นที่แปลงของโครงการนี้นะครับเราถมดินให้ด้วยนะครับขนาดพื้นที่เนี่ยสองร้อยตารางวานะครับสูงขึ้นมาจากพื้นเดิมเนี่ยอีกห้าสิบเซนติเมตรนะครับนะครับถมดินเอาไว้สำหรับพื้นที่ปลูกสร้างบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับได้เทควิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับบรรยากาศด้านหน้านะครับริมทางหลวงของเราเนี่ยนะครับเห็นบรรยากาศวิวเขาชัดๆแบบนี้เลยยามเย็นแบบนี้นะครับอากาศเย็นสบายนะครับที่สำคัญนะทำเลแปลงนี้ของโครงการที่ห้าสิบสี่นะบอกได้เลยนะครับระยะทางจากหน้าโครงการที่ห้าสิบสี่นะถึงปากซอยหกตรงทางหลวงเนี่ยเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับดูบ้านข้างเคียงได้เลยเป็นบ้านตัวอย่างเนาะทำเป็นลักษณะบ้านไม้นะครับนอกจากพื้นที่ถมดินแล้วครับเรายังมีพื้นที่แอเรียรอบๆเนี่ยเอาไว้ปลูกสวนได้ด้วยสำหรับคนที่ชอบสไตล์บ้านสวนนะแปลงนี้ผมว่าเหมาะนะเป็นบ้านสวนที่อยู่ในเขตชุมชนอยู่ในเขตของตัวตลาดเมืองการุ้งนะครับ แปลงนี้นะครับมีสระน้ำที่เป็นตาน้ำธรรมชาติอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเป็นสระที่ขนาดกำลังดีนะครับเหมาะสมกับพื้นที่และอยู่ด้านท้ายแปลงด้วยนะครับโอ้โหน้ำนี่ใสนะครับเพราะว่าเป็นตาน้ำธรรมชาตินะครับที่ผิวน้ำเนี่ยขึ้นมาเป็นวงวงวงเนี่ยนะครับนะครับมีปลาเนี่ยเขาขึ้นมาหายใจนะครับ ลักษณะของน้ำนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยเขาจะรักษาปริมาณน้ำเนี่ยเสมอขอบสระอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้น้ำในสระเนี่ยเป็นการดูแลต้นไม้ภายในพื้นที่ได้ และที่สำคัญนะ ปลูกบ้านใกล้ๆสระน้ำนะบรรยากาศที่มีน้ำอยู่ใกล้ๆพื้นที่ที่พักนะ อากาศเย็นสบายนะครับทำศาลาริมน้ำไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้านะครับ หรือจะดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็ได้นะครับ ไฮไลท์นะครับผมบอกเลยนะพื้นที่ทำเลสวยๆแบบนี้นะครับ ผมมีแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
สำหรับโครงการที่ ห้าสิบสี่ นี้นะครับ เราแถมไว้ให้เลยนะครับ เป็นศาลาไม้นะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ สามารถเอาศาลาไม้เนี่ยมาตั้งพักผ่อนไว้ริมสระน้ำนี้ได้เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เราแถมต้นไม้ให้ด้วยนะครับ เป็นต้นประดู่นะครับ เป็นต้นพยุงนะครับ แล้วก็ไม้พืชผักสวนครัวนั่นเองนะครับ มูลค่านะครับของแถมเซตนี้ที่แถมไปเนี่ยกว่า สองหมื่น บาทครับผม
คุณผู้ชมครับแล้วผมก็มาอยู่กับอีกหนึ่งแปลงไฮไลท์ของโครงการมณีดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านหลังของผม นี่ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าเลยนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงเช้านะครับ ยังเห็นไอหมอกนะครับ บนยอดเขาบริเวณด้านหลังเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ แปลงนี้บอกเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ดินที่เห็นบรรยากาศวิวเขาชัดๆแบบนี้นะห้ามพลาดโครงการนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งโครงการไฮไลท์ของมณีดินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ แปลงนี้นะครับขนาดพื้นที่ใช้สอยนะบอกเลยว่าสามไร่ถ้วนนะครับ และที่สำคัญนี่บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ หน้าแปลงของเราติดถนนลาดยางเลยคุณผู้ชมนะครับ ได้ขนาดหน้ากว้างติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ยี่สิบสอง เมตรด้วยกัน สำหรับคนที่ชอบทำเลฮวงจุ้ยดีๆ พื้นที่เนินเขาสวยๆนะครับสำหรับแปลงนี้คือโครงการที่ หกสิบเอ็ด ของมณีดินของเรานั่นเองนะครับ และจุดเด่นของแปลงนี้นะ คุณผู้ชมดูตำแหน่งตรงนี้เป็นพื้นที่บนเนินนะคุณผู้ชม เราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยหนึ่งร้อย เมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ติดถนนลาดยางแบบนี้ทำเลแบบนี้มีเพียงแค่แปลงสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ในราคาเพียงไร่ละนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ นอกจากนะครับทำเลสวยๆแบบนี้นะครับ และราคาสุดพิเศษแล้วเนี่ยนะครับ แปลงนี้นะครับผมแจกทันทีเลยนะครับ โคมไฟนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ นะ แบบ ยู เอฟ โอ พร้อมเสาเหล็กติดตั้งให้อย่างดีเลยเนี่ยจำนวน สาม ต้นด้วยกันนะครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เราติดตั้งกังหันลมให้ด้วยนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับสามารถเลือกจุดติดตั้งได้เลยว่าจะติดด้านหน้าตรงกลางหรือด้านหลังแปลงนะครับ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมมาอยู่อีกหนึ่งแปลงโครงการไฮไลท์เด็ดๆของโครงการมณีดินนะครับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับแปลงโครงการที่สี่สิบของเรานะครับขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสองไร่ถ้วนนะครับคุณผู้ชมและดูบรรยากาศด้านหลังของผมเห็นไหมโอ้โห วิวแบบพาโนรามานะครับเห็นบรรยากาศแบบวิวเขาแบบชัดๆเลยแปลงนี้เพราะว่าพื้นที่แปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่บนที่ราบเนินเขานะครับคุณผู้ชมครับนอกจากแปลงนี้นะครับที่เราจะเห็นทำเลวิวเขาแบบชัดๆนะครับพื้นที่เป็นเนินแล้วเราก็ปรับถมแบบเสมอถนนลาดยางนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับนอกจากหน้าแปลงติดถนนลาดยางแล้วนะครับด้านข้างนี่คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับติดถนนคอนกรีตสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับเท่ากับแปลงพื้นที่ตรงนี้นะครับติดถนนสองฝั่งเลยนะครับขนาดพื้นที่เพียงแค่สองไร่นะครับแต่ได้ทำเลที่ติดถนนลาดยางแล้วก็ติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับทั้งสองด้านเลยครับ สุดคุ้มใช่ไหมล่ะทำเลแปลงแบบนี้ผมบอกเลยว่าโครงการที่สี่สิบนี้นะครับทำเลแบบนี้ผมมีแค่แปลงเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมสังเกตรอบๆด้านเนาะจะเป็นชุมชนขนาดย่อมๆนะครับของอำเภอบ้านไร่เนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ตั้งนะครับสามแปลงเนี่ยกินกันไม่ลงเลยนะคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ใกล้ทางหลวงนะครับทำเลที่ได้บรรยากาศวิวเขาซ้อนกันเป็นแบบห้ายอดตามหลักฮวงจุ้ยนะครับติดถนนลาดยางด้านหลังพิงเขานะครับอย่างแปลงทำเลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทำเลที่กินกันไม่ลงเลยนะครับติดถนนสองด้านพื้นที่แค่สองไร่เท่านั้นเองนะครับอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับฟังให้ดีๆนะพื้นที่สองไร่นะครับราคาติดถนนลาดยางเพียงไร่ละ
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม
ค่าโอนโฉนดฟรีนะครับสาธารณูปโภคระบบน้ำระบบไฟฟ้าถึงหน้าแปลงครบนะครับ
แปลงนี้นะครับเราแถมล้อมรั้วลวดหนามนะครับรั้วรอบขอบชิดสี่ด้านเลยนะครับ
ก่อนที่จะลากันไปนะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับนะครับขั้นตอนง่ายๆในการนัดชมที่ดินของเรานะครับเพียงท่านนะครับแอดไลน์แอดของเรานะครับพิมพ์คำว่าแอดมณีดินแลนด์นะครับเติม S ตามท้ายอย่างด้านล่างนี้เลยนะครับทักเข้ามานะครับสนใจแปลงไหนเป็นพิเศษอยากชมแปลงไหนเป็นพิเศษนะครับติดต่อสอบถามกันมาได้ทุกวันเลยนะครับผมปอนมณีดินนะครับรอคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยากจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูสามแปลงโครงการสามสไตล์สามไฮไลท์แบบนี้นะครับและรวมกับแปลงอื่นๆในโครงการมณีดินด้วยนะครับแล้วเจอกันที่หน้าแปลงนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ